สวัสดีค่ะ หทัยการพลประสิทธิ์นะคะ หายไปอีกแล้วนะคะ เพราะว่าไม่สบาย แต่ว่าไม่วันนี้นะคะ ไม่เล่าเรื่องว่าไม่สบายนะ ทำคลิปนี้นะคะ ให้น้องคนหนึ่งที่เขาคอมเมนต์มาในคลิปที่พี่เล่าเรื่องการหางานนะคะ น้องเขาบอกว่า เขาสนใจจะเรียนพยาบาล แล้วเวลาเหมือนเราหาข้อมูลนะคะ อย่างเช่นเวลางานของพยาบาลเนี่ย แต่ละที่ก็จะต่างกัน อย่างพี่นะคะ ทำงานพยาบาลมา2ปีนะ ที่ทำงาน แรกเป็นโรงพยาบาล แต่พี่ทำ 80% เพราะว่าตอนนั้นเพิ่งจบใหม่อยากจะพักนะคะ ที่ที่2เนี่ยเป็น kotihoito หรือว่าเรียกว่า home care ก็คือว่าผู้ป่วยเนี่ยเขา จะเรียกว่าผู้ป่วยไม่ใช่หรอก เขาจะอยู่ที่บ้านแล้วเราไปดูแลเขาตามแล้วแต่คนนะคะว่าเขาต้องการความช่วยเหลือแบบไหน อาจจะเป็นการช่วยการให้อาหารหรือว่าให้ยา บางคนอาจจะช่วยเรื่องการ แต่งตัวแล้วแต่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลอีกแล้วแต่เป็น polyclinic ซึ่ง ทั้งเวลางานและเงินเดือนนะคะ คลิปนี้น่าจะพูดเฉพาะเวลางานกับเงินเดือนเท่านั้น สองอย่างนี้เขาจะขึ้นกับ ลักษณะงานที่เราทำมีกะไหม อย่างเช่นนะคะ งานพยาบาลนะ อาจจะมี3กะ ก็คือกะเช้ากะบ่าย แล้วก็เป็นกะกลางคืน หรือว่า2กะนะคะ อย่างที่พี่ทำ home care เนี่ย จะเป็น2กะ ก็คือมีเช้ากับบ่าย ซึ่งแต่ละที่การเข้างานก็จะต่างกันอีกนะ แล้วพี่ก็เคยเจอพยาบาลนะคะ ที่ เขาทำงานแค่4วันต่อสัปดาห์ แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือแล้วแต่เราเลยว่าเวลาเราไปทำเนี่ย เราจะตกลงทำสัญญาแบบไหน พี่มีเพื่อนคนหนึ่งซึ่ง คนนี้เนี่ย ประมาณว่าพี่อยากได้สัญญาเหมือนเขาเลยนะ แต่ว่ายังไม่ได้ เขาทำงานแค่ ประมาณนะคะ เดือนกันยายนจะเริ่ม แล้วก็ จะเลิกทำงานเดือนมิถุนา ที่เหลือนะ เขาจะหยุดเที่ยวค่ะ หยุด holiday เพราะว่าพี่ถามว่า แล้ว เงินพอใช้เหรอ เขาบอกเขาก็ใช้แบบประหยัดประหยัด เพราะว่าตอนนั้นนะคะ ที่ฟินแลนด์จะเป็นหน้าร้อนใช่ไหม หน้าร้อนเนี่ย อากาศจะดีนะคะ ท้องฟ้านี่สวย อากาศดี จะไปไหนทำอะไรก็สะดวกเนี่ย เพื่อนพี่เนี่ยเขาก็จะเที่ยวค่ะ 2 เดือนนี้ เขาบอกว่าเขาอะให้ความสำคัญกับเวลาส่วนตัวตรงนั้น มากกว่าเงินเดือนที่เขาจะได้ ค่ะ ทีนี้ พี่มาเล่าเวลาทำงานเอาของพี่นะ อันนี้คือเป็นข้อมูล 100% เลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนฟินนะเขาจะไม่พูดเรื่องเงินเดือนกันนะคะ แต่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ จะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจของคนที่จะเรียนนะคะ พยาบาลที่ฟินแลนด์เนี่ยถ้าเทียบกับอาชีพอื่น เงินเดือนไม่เยอะนะคะ โอเค เริ่มเลยพี่ทำงานนะคะ พี่ทำเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้น เพราะว่าเป็นงานโพลีคลินิกนะคะ เวลางานของพี่นะ อย่างเช่นนะคะ วันจันทร์ พี่ทำ 7:30 เลิกบ่าย 3นะ อังคารถึงพฤหัส 7:30 ถึงบ่าย 3:30 แล้วก็วันศุกร์ 7:30 ถึงบ่าย 2:15 ก็คือว่าอันนี้เรา plan ได้เองนะคะ ใน1อาทิตย์เนี่ยจะมีวันหนึ่งที่เราจะทำสั้นกว่าวันอื่น แล้วก็อีกวันหนึ่งเนี่ยก็จะสั้นกว่าวันอื่นประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ปกติแล้วเนี่ยก็คือว่า 8 ชั่วโมงนะ จาก 7:30 ถึงบ่าย 3:30 1อาทิตย์ก็เป็นประมาณ 38 ชั่วโมง 15 นาทีนะคะ ตารางงาน อันนี้เป็นตารางงานนะ ออกมาครั้งเนี่ยจะเป็น 3 อาทิตย์นะคะ อย่างเช่นนะ อันนี้วันที่ 27 ของเดือนธันวาจนถึง 16 ของเดือนมกราคมนะคะ ซึ่งใน 3 อาทิตย์เนี่ยมีวันหยุด 1 วันคือวันที่ 6 เดือนมกราคม ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ชั่วโมงที่พี่ทำงานทั้งหมดเนี่ยใน 3 อาทิตย์นะ 107 ชั่วโมงประมาณนะคะ ซึ่งถ้าไม่มีวันหยุดมันก็จะเพิ่มมาอีก 1 วันนะ โอเค ทีนี้มาดูนะคะว่าเงินเดือนได้เท่าไหร่ อย่างที่บอกนะคะ นี่เอาเทียบคร่าวๆกับ งานแรกของพี่ในฟินแลนด์นะคะ ทำงานใน โรงงานผลิตยานะคะ ที่เอสโป ซึ่งเป็นงานที่พี่ภูมิใจมากนะ ใครสนใจไปดูที่คลิปแรกๆนะคะ งานในโรงงานนะคะ เงินเดือน ตอนนั้นประมาณ 2,200 ยูโร แล้วก็เขาจะมีอีกเขาเรียก ตัวตันโตปาละเกียว ก็คือว่าถ้ามันจะมีกฎนะคะว่ามีกฎความปลอดภัย แล้วก็ด้านอื่นอีก ทำงานได้ตามเป้าหมายหรืออะไรเนี่ยนะ ก็จะเพิ่มอีก ตอนนั้นได้ประมาณคร่าวๆนะ เพราะนานมาแล้วลืมแล้ว ประมาณ 200 ยูโรนะคะ แล้วก็ 1 ปีจะมีโบนัสครั้งหนึ่ง ซึ่ง มันประมาณแล้วแต่บริษัทเขาได้กำไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่เฉลี่ยแล้วใน 1 เดือนเนี่ย รายได้ของพี่อยู่ที่ 2,500 ยูโรนะคะ กี่ปีมาแล้ว 4 ปีมาแล้วนะ ไองาน Production เนี่ยคือจบม.ปลายมันก็ทำได้ไม่ต้องมีวุฒิอะไรแต่สมัยนี้ต้องมีนะแต่ตอนที่พี่สมัครเนี่ยไม่ต้องค่ะ ทีนี้นะคะ เมื่อกี้ทำไมถึงเล่าไองาน Production ให้ฟังจะได้เปรียบเทียบได้ไงว่าไอ้เงินเดือนของพยาบาลเนี่ยเปรียบเทียบกับงานทั่วไปแล้วที่พี่บอกว่ามันน้อยเนี่ยมันน้อยยังไงนะคะ เอาเงินเดือนของพี่ตอนนี้เลยนะ พี่เป็นพยาบาลอย่างที่บอกนะคะก็คือว่า มีประสบการณ์งาน2ปีแต่ตอนสมัครงานที่นี่พี่ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลยนะ ค่ะ คืองานพยาบาลมันพยาบาลจริงแต่มันมีหลายแบบใช่ไหมคะพี่เคยทำ home care แต่อันนี้เป็นของภรรยาเป็นของ polyclinic ก็คือไม่มีประสบการณ์เริ่มใหม่เลยอะ 2,498 ยูโรนี่พี่เทียบเป็นเงินไทยเทียบที่1ยูโรที่37บาทนะคะ 92,426 บาท พี่จ่ายภาษีกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้น้องเขาก็ถามมานะคะ ภาษีของพี่นะ 18% ซึ่งใน1ปีเนี่ย รายได้ กำหนดไว้ที่ 37,000 ยูโรนะคะแล้วถ้าเกินกว่านี้ล่ะถ้าพี่ทำโอแล้วพี่ได้เงินเยอะกว่านี้ ถ้าเกิน 37,000 ยูโรนะคะพี่ก็ต้องจ่ายภาษีที่ 40% ค่ะหมายถึงสมมุติเราได้มา100บาทนะคะเราก็ได้เองแค่60บาทเท่านั้นค่ะ โอเคทีนี้มาเล่าเรื่องภาษีนะคะเมื่อกี้เล่าเรื่องเงินไปแล้วนะ 2,498 ยูโรนะคะภาษี449 ยูโร79 เซนต์ก็ประมาณ 16,613 บาท แล้วก็อันนี้ เป็นเงินที่เราจ่ายไว้สำหรับเวลาเราเกษียณนะคะก็เขาก็จะมีเงินเกษียณใช่ไหมเขาก็เก็บไปจากเงินเดือนนี่แหละนี่ของพี่นะเพราะเงินเดือนพี่ไม่เยอะพี่จ่าย178 ยูโร67 เซนต์ก็ประมาณ 6,586 บาทนะคะแล้วก็ เวลาเราว่างงานใช่ไหมที่นี่เขาจะมีเงินให้อีกนะเอามาจากไหนก็เอามาจากตรงนี้ค่ะเก็บจากเงินเดือนเรานี่แหละ34 ยูโร98 เซนต์ประมาณ 1,406 บาท เหลือเท่าไหร่ต่อ1เดือนเหลือเท่าไหร่นะคะทำไมไม่รวยสักทีนะอยู่ฟินแลนด์มาจะ20ปีแล้วนะคะ รายเดือนเนี่ยเหลือ 1,835 ยูโร41 เซนต์ซึ่งคิดที่เป็นเงินไทยนะคะ 67,910 บาทค่ะ แต่ ที่ละอย่างที่พูดนะพี่ไม่ได้ทำโอเลยนะคะอันนี้ก็คือทำงานจันทร์ถึงศุกร์ เงินเดือนเราได้น้อยเพราะว่าถ้าเราทำศุกร์หรือวันทำเสาร์อาทิตย์เราก็จะได้เงินเยอะขึ้น ทำวันอาทิตย์จะได้2เท่านะ อย่างสมมุติว่า เงินเดือนพี่สมมติคิดเล่นๆนะว่าพี่ได้วันละ100เนี่ยถ้าพี่ทำวันอาทิตย์พี่ก็จะได้200ยูโร เคยทำวันอาทิตย์กะบ่ายนะคะ ทำงาน 7 ชั่วโมงนะ 7 2 14 ชั่วโมง ได้เงิน 14 ชั่วโมง บวกไปอีก 3 ได้เงิน 17 ชั่วโมงค่ะ มาอีกจากไหนอีก 3 อยู่อีก 3 ชั่วโมงนะ หลังจาก 6 โมงเย็นนะคะ เขาจะเพิ่มอีก 1 ชั่วโมง ก็เราจะได้เพิ่มไปอีก 1 ชั่วโมง ก็คือ 6 1 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม เพิ่มมาอีก 3 ชั่วโมงนะ ทำงาน 7 ชั่วโมง จ่าย 17 ชั่วโมงนะคะ โอ้ ได้เยอะมากตอนนั้น แต่หลังๆมาเนี่ยพี่จะร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ก็เลยพักผ่อนดีกว่า พยายามพักผ่อนแล้วก็ออกกำลังกายนะคะ จะได้มีแรงทำงาน ก็เลยไม่ได้ทำ OT ทีนี้มีอีกข้อมูลหนึ่งอันนี้จากเพื่อน แต่ไม่ได้ขออนุญาตเขานะคะ ก็จะไม่พูดละว่าใครยังไงนะ เอาเป็นว่าเป็นงานโพลีคลินิกนี่แหละ เขามีประสบการณ์ทำงานมาก่อนพี่ เงินเดือนน่าจะมากกว่าแต่คงไม่ได้มากกว่าเยอะแยะนะคะ เขาบอกว่าใน 1 เดือนเนี่ยเขาทำโอ 7 ครั้งนะคะ 7 ครั้งนี่หมายถึงตอนเย็นนะ กี่ชั่วโมงนี่ไม่ได้ถาม แต่ที่แน่ๆ จากเงินเดือนประมาณ 2,500 2,600 เนี่ย เขาได้ 5,000 ยูโรนะคะ 5,000 ยูโรก่อนจ่ายภาษีนะ 185,000 บาท เยอะมาก เยอะมาก แต่ก็อย่างที่พูดนะคะว่ามันแล้วแต่นะ สมัยแบบอายุน้อยๆเนี่ยก็ยังมีแรงทำงานนะ เมื่อก่อนที่พี่ทำงานบริษัทยานะคะ เดือนหนึ่งอะทำโอเสาร์อาทิตย์ 2 ครั้ง นี่รู้สึกแบบสบายๆมาก ไม่ไปส่งผลอะไรทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวนี้ทำหน่อยเนี่ยจะรู้สึกเหนื่อยมากแล้วก็เพลีย พอเพลียสะสมนานๆนี่ก็จะเริ่มเป็นไข้นะคะ แล้วยิ่งช่วงหน้าหนาวนี่คือเราออกไปไหนทำอะไรไม่สะดวกเหมือนหน้าร้อนนะ พี่จะไม่ค่อยมีแรงอะค่ะ ก็เลยทำน้อยๆดีกว่า ในส่วนตัวของพี่นะคะ พยาบาลถ้าจะทำเลือกที่เงินเดือนนะ มันไม่เยอะนะ แต่ว่าสำหรับตัวพี่เองเนี่ย พี่ชอบมาก พี่ทำมาหลายงานแล้วนะ <laughs> อายุเท่านี้ก็คือเปลี่ยนงานมาบ่อยทำมาหลายงานแล้วนะคะ ชอบงานพยาบาลที่สุด เพราะว่าอะไร พี่จะเป็นคนขี้เบื่อตอนทำงาน Production นะตอนก่อนออกอะพี่สอนคนอื่นแล้วนะ คือมีความสามารถพอที่จะไปสอนคนฟินได้แล้ว แต่แบบงานมันเหมือนเดิมทุกวันเลยอะมันจะมี process ของมันตอนหลังเนี่ยวันๆผ่านไปจะรู้สึกว่าไม่ได้คิดอะไรเลยอะค่ะ วันๆผ่านไปแล้วอะกลับบ้านอะ routine เริ่มใหม่ แต่งานพยาบาลทุกวันนะ คนไข้ต่างกัน หมอที่เราทำงานเนี่ยก็เปลี่ยน ข้อมูลที่มานะคะ ข้อมูลจะเปลี่ยน พี่จะชอบมากเลยคือเล็กๆน้อยๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ รู้สึกว่าแบบมีความสุขเฮ้ยแบบเฮ้ยรู้เพิ่มขึ้นอีกแล้ว แล้วหลายๆอย่างเอามาปรับใช้กับชีวิตเราได้นะ เดี๋ยวถ้ามีแรง แล้วก็มีคนอยากทราบนะคะ จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆว่าข้อมูลที่พี่ทราบมาเนี่ยมีอะไรบ้าง ค่ะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะเรียนหรือไม่เรียนนะคะ <coughs> แล้วพี่ทราบได้ยังไงตอนก่อนเรียนเนี่ย ก็ตัดสินใจนานนะ ว่าจะทำได้ไหมจะชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่ทำให้พี่มั่นใจว่าพี่อยากทำงานพยาบาลคือการฝึกงานครั้งแรก ฝึก 4 อาทิตย์ออกมานะคะ Palvelukoti ก็คือเป็นบ้านที่ ผู้ป่วยเนี่ยเขาอยู่ที่นั่นเลยอะค่ะ แล้วพยาบาลจะดูแลคือ 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็คือเป็นงานที่ค่อนข้างหนักอยู่นะ ทำไป 4 อาทิตย์นะคะ พยาบาลที่เขาเป็นคน train พี่เขาก็เขียนเขาจะมี evaluation นะว่าเราเป็นยังไงยังไงเนี่ย แล้วเขาก็เขียนว่า ตอนนั้นพี่อายุประมาณ 40 40 เขาเขียนว่า พี่มีความสามารถในการที่เข้าถึงคนน่ะได้ดี ซึ่งอยู่มาจนอายุเท่านั้นแล้วนะ ไม่เคยคิดเลยนะ คือไม่เคยมองตัวเองอะ เราก็ทำนะ เรียนทำงาน เราก็พยายามทำไปตามจังหวะเวลาขั้นตอนของมันนะ แต่พอจะเก็ตเหมือนกัน เวลาไปเที่ยวไหนจะชอบมีคนมาทักทายนู่นนี่นะคะ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีของเรานะ เป็นลักษณะของคนนะ คือคนเราเนี่ยลักษณะข้อเด่นกับข้อด้อยมันจะต่างกันไปนะ ไม่เคยรู้ตัวตัวเองอะค่ะ แล้วพอเรียนก็เหมือนรู้ตัวตัวเองไปด้วยนะ <coughs> แล้วก็เอาข้อเด่นนั่นอะมาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ ทำไปคือมีความสุขอะทำงานจบแต่ละวันในการดูแลคนป่วยแต่ละคนเนี่ยพอทำเสร็จมันมีความภูมิใจอะ แล้วอย่างพี่ว่าพี่เห็นนะว่า ความแตกต่างด้านวัฒนธรรมคนไทยอะนะคะ หลายๆอย่างที่แตกต่างจากคนฟิน แล้วพี่รู้สึกว่าเป็นข้อดีของเราด้วยนะ ค่ะ อย่างเช่นเหมือนเราใส่แมสนะ คนไทยเวลาเราเจอนะ พี่จะยิ้มให้กับคนป่วยทุกคนเลยนะ หมอทุกคน ซึ่งถึงเราจะใส่แมสนะคะ มันก็ยังมองเห็นอยู่ยังดีนะ ตานะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ในสถานการณ์ที่แบบเริ่มแบบเหมือนจะตื่นเต้น เริ่มเครียดๆกัน พี่ก็ถามเลยว่า เธอตื่นเต้นเหรอ เขาก็บอกใช่ตื่นเต้น พี่ก็ไปจับมือแล้วบอกว่า ไม่ต้องตื่นเต้น เดี๋ยวทำด้วยกัน เดี๋ยวฉันช่วย อะไรเนี่ยค่ะ มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่เราทำได้ดี ทำแล้วเหมือนได้ช่วยคนอื่น ได้เงินเดือนด้วยนะคะ โอเค ไม่เยอะแต่มันก็พอใช้นะ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังว่าพี่ใช้ยังไงถึงใช้พอนะคะ แล้วยังมีเงินไปเที่ยวต่างประเทศนี้ทำได้ยังไง <coughs> คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆ มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ